สวัสดีครับ ผมก้องช่อง nine Dee วันนี้ผม จะมา ผ่า พิสูจน์ หินอยู่สองชนิด ก็คือ เม็ดสีฟ้าๆนี่ก็คือ เขาเรียกว่า turquoise ส่วนเม็ดนี้ก็คือ tiger eye หรือหินตาเสือ เป็นลูกปัดนะ พอดี ได้มา ซื้อมา ผมก็ ค่อนข้างมั่นใจว่า มันไม่ใช่ของจริงนะอย่าง turquoise เนี่ยเพราะอะไรเพราะราคามัน มันถูกผิดปกตินะคือถ้า turquoise เนี่ย แบบสีใสๆสีสีสวยๆดีๆหน่อยเนี่ยราคาก็จะ เอาเอาเรื่องอยู่นะ แต่นี่มันมันถูกมันถูก เพราะนั้นก็ก็เลยจะ มาผ่าเลย เอาแบบลูกทุ่งลูกทุ่งที่ง่ายๆเลยคือไม่ต้องเอานั่นเอาเอาเอาเลื่อยตัดเหล็กตัดมันเลย ตัดดูนะ เพราะว่าผมเคยผมเคยเลื่อยดูผมเคยผ่าดูไอ้ของจริง มาหลายครั้งแล้ว ผมจะรู้ว่า ข้างในมันประมาณไหน เราจะเลื่อยดู ก็ ฉุกละหุกคุกคักหน่อยนะแต่ก็ จะทำให้เห็น ดูเนื้อในมัน เดี๋ยวผมเอาไฟฉายมาส่องก่อน เราจะเห็น ไฟมันจะท้อน เราจะเห็นชัดเจนว่า ข้างในเนี่ย นี่แค่ผมตัด ตัดออกไปน้อยเดียว ไฟมันอาจจะ สะท้อนเงาตาหน่อยนะเดี๋ยวผมเอา เล็กๆ ในกล้องอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งเนี่ยนะแต่มองด้วยตาเปล่าเนี่ย ข้างในมันไม่ใช่สีฟ้า มันไม่ใช่สีฟ้า เหมือนข้างนอก คือสีข้างนอกกับข้างในมันไม่เป็นสีเดียวกัน เนี่ย แล้วก็ น้ำหนักมันเนี่ยจากที่เราเคยมีประสบการณ์เนี่ยถ้าถ้าขนาดนี้ก็ประมาณสัก หกถึงแปดมิลนะ น้ำหนักก็จะ มีมีมากกว่านี้ ถ้ามันเป็น turquoise แท้ แล้วก็ ตัดออกมาชัดเจนเลยข้างในสีขาว สีขาวนั่นแสดงว่าเป็นของ ของปลอมทำขึ้นนะส่วนวัสดุจะเป็น ปูนหล่อหรืออะไรหล่อหรือเรซินแต่ไม่ใช่น่าไม่น่าจะใช่เรซินนะ เป็นเป็นปูนหล่อหรืออะไรสักอย่างหนึ่งหรือ เป็นพวกหินเซรามิก เอามา กลึงให้กลมแล้วก็ย้อมสีนะ นี่ชัดเจน คือเวลาเราซื้อของเนี่ยซื้อของตามตามไหนก็ตามแต่ ถ้าเราดูว่ามันมันถูกผิดปกติให้สันนิษฐานไว้เลยว่าน่ะมันของปลอม มันไม่ใช่ของแท้ เพราะเราเคยรู้ว่า turquoise ราคามันมันไม่ใช่อย่างนี้มันไม่ใช่หลักสิบ นะมันไม่ใช่หลักสิบ ไม่ใช่หลักสิบหลักร้อย ถ้าร้อยก็ ร้อยปลายๆนั่นแปดเก้าร้อยอย่างนั้นนะสมเหตุสมผล อย่างนี้ไม่ใช่ นะ สีมันจะออก ขาวๆมันกล้องผมอาจจะไม่ไม่ดีหน่อยนะแต่ให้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 รู้ด้วยตาเปล่าที่ผมเห็นก็คือมันเป็นสีสีปูนอ่ะ สีปูนสี สีไอ แผ่นกระเบื้องปูพื้นอ่ะเซรามิกอย่างนั้นอ่ะอย่างนั้นเลย อย่างนั้นเลยเนี่ย แล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่เม็ดพลาสติกเอามาย้อมสีนะเพราะว่ามันมี มีน้ำหนักถ้าพลาสติกจะเบา มีน้ำหนักแต่น้ำหนักไม่ถึง ชัดเจนไปว่า turquoise เม็ดนี้ก็เป็นของปลอม ต่อมาก็จะ ผ่าตาเสือ tiger eye ฮะ ไอ้นี่ก็ราคาก็ อยู่ในเหตุได้ผลนะแต่ดูเนื้อดูเนื้อจากที่เราเคยเล่นมาจน จนชินมือนะ ก็ไม่น่าจะใช่เหมือนกันไม่น่าจะใช่นะ ก็ลองลองผ่าดูแต่ราคาเนี่ย ใช่ คือราคาก็ประมาณนี้แหละหลัก หลักสิบ หลักสิบหลักร้อยเพราะตาเสือไม่ใช่หินที่ราคาแพงมากมาย ก็เอา เอาพอให้ให้เห็นเนื้อในนะ เอาพอให้เห็นเนื้อใน อาจจะคุกคักหน่อย เอามันอย่างนี้เลย นี่ก็ก็เห็นแล้วนะ ก็เหมือนเดิม เหมือนเดิม เหมือนกันเลยนะเนี่ยเห็นเห็นสีต่างกันเลย คือชัดเจนว่าสีด้านนอกกับด้านในไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน นะ แล้วก็ มัน เขาเรียกอะไรมีแนวโน้มว่า ไอไอไอที่อยู่ด้านในเนี่ยเป็นชนิดเดียวกันกับไอตะกี้ด้วยซ้ำเนี่ย เพราะว่าน้ำหนัก ประมาณกันเลยประมาณเท่ากันเลย นี่ ก็คือย้อมสีชัดเจนเลย ย้อมสี คือหินพวกนี้เนี่ยอย่าง turquoise เนี่ย คือต่อให้เป็นหินจริงมันก็เป็นหินแบบทึบทึบแสงคือเราไม่สามารถที่จะส่องส่องไฟให้มันโปร่งแสงออกมาได้มันเป็นหินเขาถึงเรียกว่าหินเพราะว่ามันไม่โปร่งแสง ส่วนตาเสือนี่ก็ก็เป็นทึบแสงเหมือนกันอันนี้ที่มันเจาะรูไว้เจาะรูไว้เพราะว่า เอาไว้เป็นลูกปัด แต่พอผ่าออกรูก็ชัดเจนเลยว่า มันเป็น เป็นหินน่ะ เป็นหินหรือเป็นปูนน่ะหรือเป็นไอ้แผ่นกระเบื้องปูพื้นน่ะเอามากลึง ประมาณนั้นประมาณนั้นนะให้ให้รู้ว่า ไม่ใช่ของจริง คือไม่ใช่สังเคราะห์ด้วย คือถ้าสังเคราะห์เนี่ยอย่างอย่างเพชรซีแซดเนี่ยใช่ไหมสังเคราะห์คือสังเคราะห์นี่คือเลียนแบบ เลียนแบบของจริงเลยของจริงมีส่วนผสมของคาร์บอนประมาณไหนยังไงคือทำให้ใกล้เคียงเป๊ะที่สุดอันนั้นคือสังเคราะห์สังเคราะห์ขึ้นมาเพื่อที่จะ เลียนแบบของจริง แต่ปลอมเนี่ย เอาหินเอาเม็ดพลาสติกเอาอะไรก็ได้มากลึงให้มันกลมหรือให้เป็นรูปทรงอื่นๆเจียเหลี่ยมเจียอะไรก็ตามแต่ แล้ว ย้อมสี แต่งสีเนี่ย แล้วก็เอามาขาย เนี่ย โดยเฉพาะใครที่ชอบซื้อไอ้พวกหิน ตาม เว็บออนไลน์ทั้งหลายเนี่ยต้องพิจารณาจาก เขาเรียกอะไร ยอดรีวิวเยอะๆแล้วก็ ดูราคา อย่างเช่นเขาบอกว่าทับทิมแท้อย่างเงี้ย พลอยทับทิมแท้แต่พอดูราคาแปดสิบบาท ร้อยบาทสองร้อยบาทเนี่ยมันมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ดูจากเนื้อจากน้ำที่เอามาเสนอโอ้โหมันงามมันสวยเหลือเกิน อย่างเงี้ยมันไม่ใช่คือมัน มันผิดไปจากธรรมชาติทับทิมเนื้อสวยๆสีสวยๆอย่างที่เขาเอามาโชว์อย่างเงี้ยแล้วราคาหลักร้อยไม่ใช่ อย่างเงี้ยคือวิธีการสังเกตเบื้องต้นหรือจับสังเกตเบื้องต้นคือราคา ถูกกว่าน้ำที่งามเกินไปแล้วก็น้ำที่งามเกินไปและราคาถูกก็ชัวร์ปลอม ปลอมใช่ไหมถ้าทับทิมเนี่ยมันก็จะมีทับทิมแบบอัดใช่ไหมเขาเรียกว่าเป็นแบบลิลลี่ทับทิมลิลลี่ ทับทิม สังเคราะห์คือ ซี แซด อันเนี้ย ก็ ทำได้สวยงาม แต่ อะไรก็ตามแต่ที่สวยงามหาตำหนิไม่ได้อันนั้นไม่ใช่ของจริงนี่คือหลักการดูพลอยพลอยจะไม่มีใส ใสกิ๊กสีสวยเป็นสีเดียวกันเรียบ สนิททั้งเม็ดเลยไม่มี พลอยจะต้องมีความต่างกันอยู่มีความเหลื่อมกันอยู่มีความเป็นธรรมชาติ ร่องรอยของธรรมชาติที่ เป็นตำหนิให้เห็นอยู่ ต่อให้จะเป็นน้ำงามขนาดไหนโดยเฉพาะ กลุ่มของมรกต มรกตเนี่ย ราคาแพงแค่ไหนก็จะมีตำหนิ ตำหนิเยอะมากคือพลอยมรกตทับทิมก็ก็มี คือประสบการณ์น่ะเราจะดูออก เราจะดูออก เราเห็นเนื้อเราจะดูออก เพราะนั้นเนี่ยผมได้มาเนี่ย ก็คือซื้อมาซื้อมาลองดูว่าที่มันขายตามออนไลน์เนี่ย มันมันมีของจริงของปลอมยังไง เพราะนั้น ถ้าเราซื้อ ก็ต้องซื้อกับแหล่งที่ไว้ใจได้ อันนี้เป็นก้อนดิบ ก้อนดิบเขาบอกว่าเป็น แจสเปอร์ผสมยูนาไคต์ แล้วก็ ผสมกับ ลาบราโดไลท์ ลาบราโดไลท์ มันก็จะมีลักษณะโปร่งแสงคือเม็ดเดียวมันจะผสมเยอะแยะขนาดนี้ก็ไม่ได้คือผมสนใจก็ตรงนี้แหละ ว่า ใช่เหรอ มาจากร้านเดียวกัน เพราะนั้นไม่ต้องผ่าแล้ว ผ่าสองเม็ดนี่ก็ชัวร์แล้วว่า ปลอมอันนี้ก็ปลอมด้วย ปลอมแง่ๆนะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เป็น ยูนาไคล ยูนาไคลที่ยูนาไคลที่เขาเรียกว่าหินถูกหวย มันถูกจริงไม่ถูกจริงผมก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าไม่เคยซื้อ นะ คือสีมันใช่ไหม สีมันใช่เลย ยูนาไคลจะเป็นสีอย่างนี้ สีหลายๆสีปนๆกันเนี่ยถ้าเราดูไกลๆมันจะออกเหลือง เขียว แดงส้มอะไรออกประมาณเนี้ยเนี่ยจะออกอย่างเงี้ย หลายๆสีอย่างเงี้ยคือสีใช่เลย แต่เนื้อในก็ไม่น่าจะใช่ นะเนื้อในก็ไม่น่าจะใช่ ไม่น่าจะใช่ เคลือบสีเฉยๆใส่สีแล้วก็เคลือบ คือจะมีความคงทนอยู่ประมาณหนึ่งเพราะว่าเคลือบด้วยฟิล์ม คือลงทุนพอสมควร นะในการปลอมแปลง เนี่ย ถ้าอย่างเงี้ย เสียงเคาะก็ก็หิน เสียงดังหินเลย แต่ไม่น่าใช่ นะ ถ้าจะซื้ออย่างนี้ ให้ซื้อแบบนี้ วิธีที่จะซื้อซื้อหินดิบเนี่ย ให้ซื้อแบบที่มันไม่ขัดเงา นี่อย่างนี้มันจะดูง่ายเลย นี่ของจริง จะเป็นอย่างนี้อันนี้เป็นอพาไทต์ เป็นหินสีฟ้า ก็อยู่ในตระกูลของควอตซ์นั่นแหละควอตซ์นั่น อยู่ในตระกูลเดียวกันเพียงแต่ ส่วนผสมในแร่นี่ก็มีการตกตะกอนของ แร่หลายชนิดรวมๆกันอยู่นะในเนี้ย เป็นจัดเป็นหิน นะบางคนก็เรียกว่าพลอยพลอย แต่ส่วนใหญ่เขา เขาจะเรียกว่าหินคืออะไรที่มัน ส่องไฟแล้วแสงไม่ทะลุไม่โปร่งแสงเนี่ยนี่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าหินนะเพียงแต่มันเป็นหินที่ ไม่ใช่หินอยู่ข้างทาง ข้างถนนที่เราเดินเหยียบเดินย่ำกันเนี่ยตัวอพาไทต์นี่จะมีลักษณะเป็นสีฟ้า สีฟ้าเป็นพลอยสีฟ้า เป็นหลักนะคือมีสีอื่นปนด้วยแต่ตัวหลักมันจะเป็นสีฟ้าปีนี้เป็นอพาไทต์ อันนี้คือลักษณะของพลอยหรือหินหินแท้จะเป็นอย่างนี้คือถ้าเราซื้อให้ซื้อแบบดิบๆอย่างนี้ ดิบๆคือไม่มีการขัดเงาไม่มีการปรุงแต่งมีเศษซากดินมีเศษซากอะไรติดมาอย่างนี้อันนี้คนละร้านกับร้านตะกี้ นี่ผมสั่งซื้อมาลองสั่งซื้อมาดูว่า จะเชื่อถือได้ไหมใน แพลตฟอร์ม อีคอมเมิร์ซออนไลน์ที่ขายกันเกลือ นะ ปรากฏว่าเนี่ยของแท้ก็มีของปลอมก็เยอะ นะเพราะนั้นให้เลือกซื้อไอ้แบบที่ขัดเงา เนี่ยขัดเงาอย่างนี้ ชัวร์เลยปลอม นี่ถ้าซื้ออย่างนี้มาเนี่ยอย่างเงี้ย ก็จะดูง่ายถ้าเรามีประสบการณ์มีความรู้ในระดับหนึ่งเนี่ย คือเคยเล่นมานะพูดง่ายๆเราก็จะดูออกดูออกแบบนี้มีทำไหมทำมาแบบนี้ก็มี มันก็ดูไม่ยากเหมือนกันคือ มันดูง่าย คือ ให้เรารู้ว่า อะไรก็ตามที่ทำเทียมขึ้นมา มันจะทำให้ ในลักษณะ สวยงาม คือมันจะทำให้ขี้เหร่เนี่ยมันทำยากคุณรู้ไหม คือทำให้มันขี้เหร่มันทำไม่ได้คือเขาเรียกอะไรเครื่องไม้เครื่องมือมันอะทำให้มันขี้เหร่ทำให้มันขี้เหร่มีจุดตำหนิแบบธรรมชาติธรรมชาติมันทำไม่ได้ มันจะมุ่งเน้นทำออกมาแล้วสวยกิ๊กทับทิมเนี่ยโอ้โหสีหวานแหววเลยสีม่วงสี เขาเรียกอะไรแดงอมชมพู สีแดงเลือดนกอย่างเงี้ย คือใสกิ๊กเลยเนื้อนี่โอ้โหส่องไฟหา ริ้วรอยไม่มีเลย อย่างนั้นอ่ะคือมันจะทำได้อย่างนั้น แต่ให้เรารู้ว่าของจริงไม่ใช่อย่างนั้นและก็จะให้เครื่องมือเครื่องไม้ให้มาทำออกในลักษณะของเลียนแบบธรรมชาติมันทำไม่ได้ แม้ว่าจะมาเติมใส่ภายหลังเอานี่ก็ ก็ไม่ทะลุเข้าไปถึงเนื้อในมันก็จะมีร่องรอยของฟองอากาศอยู่ข้างใน ในลักษณะที่ เห็นชัดเจนเลยคือส่องเข้ามาเนี่ยเห็นชัดเจนเลยแต่แบบนี้มันเป็นแบบทึบมันก็จะไม่ไม่เห็นร่องรอยของฟองอากาศแต่เราดูจากประสบการณ์ได้เลยแต่หินพวกนี้ก็ราคาไม่แพง นะก้อนละหลักสิบบาท หลักสิบแค่นั้นเองแต่เอาไปเจียแล้วก็สวยนะไปเจียแล้วก็สวยเป็นอพาไท อพาไทคุณเราไปค้นหาดูมันผมได้มา เนี่ยมันจะมี ก้อนใหญ่ก้อนหนึ่ง เป็นหินอพาไท ลักษณะการตกตะกอนของมันเนี่ยมันคล้ายๆกับมันมันมันก่อตัวคล้ายๆกับคุณนึกภาพเวลาเรา ท่อทิ้งหลังบ้านอ่ะเวลา ท่อน้ำทิ้งอ่ะ มันมีคราบน้ำมงน้ำมันที่เราเททิ้งเททิ้งเททิ้งแล้วเกิดท่อตันใช่ไหมเวลาเราไปรื้อท่อขึ้นมาเนี่ยมันมี ไอ้ไอ้คราบน้ำมันมันเกาะกันเป็นก้อน ปึ๊กอย่างนั้นนั่นคือลักษณะการทับถมของมันมันเกิดลักษณะเป็นชั้นๆชั้นๆอย่างนั้นคือกองทับถมคือการเรียงตัวไม่ละเอียด มันเกิดอย่างนั้นมันจะต่างจากไอ้พวกหินทับทิม ทับทิมไพลิน บุษราคำเขียวส่องอะไรพวกนั้นมันจะเกิดอีกแบบหนึ่ง ไอ้ลักษณะอย่างนี้คือเกิดคล้ายๆกับว่ามันตกตะกอนมาทีละนิดทีละนิดมาทับถมกันแล้วก็เป็นเป็นชั้นเป็นคล้ายๆว่ามันจะยุ่ยเหมือนเราจะ บีบหักออกได้เงี้ยแต่มันหักไม่ได้มันก็มีความแข็งของมันอยู่ในระดับตระกูลควอตซ์นะ ก็คือประมาณสัก หกเจ็ดหกโมเจ็ดโมประมาณนั้นนะ นะถ้าจัดเป็นพลอยก็อยู่ในเกรดของพลอยเนื้ออ่อน แต่ถ้าเอาไปเจียแล้วมันก็มันก็ได้นะทำหัวแหวนทำจี้ก็ก็ก็โอเค มันก็สวยในระดับหนึ่งนะ แต่ ตรงนี้ก็คือสะสมแล้วก็เอามาศึกษาหาความรู้ว่า เราสามารถที่จะซื้อพลอยจริงๆผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ได้ไหม สรุปก็คือได้เป็นบางอย่างนะได้เป็นบางอย่าง ก็เลือกซื้อเอาตามประสบการณ์แล้วก็ไม่ควรที่จะซื้อ อะไรก็ตามแต่ที่มันแพงๆในโลกออนไลน์โดยที่เราไม่ได้จับไม่ได้ต้องไม่ได้เห็นค่าแล้วก็โอนเงินไปเรียบร้อยแล้ว นะก็ ถ้าจะซื้ออย่างนั้นก็ไปร้านที่เขาค้าพลอยโดยตรงดีกว่า มีหลักมีฐาน มีอะไรก็ไปหากันได้ใช่ไหมเราซื้อไปหลายหมื่นนี่ในโลกออนไลน์เนี่ยก็มีปัญหามาก็ตามเอาคืนไม่ได้มันไปไหนก็ไม่รู้อย่างเงี้ยอันตรายเพราะฉะนั้นถ้าซื้อในโลกออนไลน์ก็ไม่ควรเกิน หลักสี่ห้าร้อย เกินเกินนั้นก็ไม่ควรซื้อแล้วเกินนั้นก็ไปที่ร้านเลย ผมแนะนำอย่างนี้ นี่นี่คือ เอามาทำให้เห็นว่าซื้อหินซื้อพลอยในโลกออนไลน์ ก็จะได้ของประมาณนี้คือมีจริงบ้างมีไม่จริงบ้าง นะเพียงแต่คุณอย่าไปซื้ออะไรที่ โลกของความจริงมันราคาแพงแต่มันบอกว่า ราคาถูกอย่างนั้นอย่างทับทิมน้ำสวยๆสีสวยๆให้คุณสันนิษฐานไว้เลยว่ามันของปลอมทั้งนั้น มันเป็น ซี แซด นะ ซี แซด หรือ เพชรรัสเซียนั่นแหละเอามาสังเคราะห์ทำสีให้เหมือนทับทิม หรือเหมือนบุษราคำเหมือนไพลินได้นะไอ้พวกนี้เผาไฟได้ด้วย แต่สีจะซีดลง แต่อันนี้เผาไฟไม่ได้เป็นหินเผาแล้วแตกเลย นี่ อันนี้คืออภาไทยอันนี้เป็นตัวอย่างนะเป็นตัวอย่างว่า คนที่จะสะสม หินหรือพลอย ให้สะสมแบบ แบบธรรมชาตินี่คือยังไม่มีผ่านการเจียไม่มีผ่านการขัดเงาอย่างนี้คือขัดเงามาอาจจะจริงหรืออาจจะไม่จริง แต่เมื่อกี้เนี่ยสองเม็ดมาจากร้านเดียวกัน แล้วก็วิธีการอย่างนี้มันก็น่าจะไม่จริงนะ ไหนๆก็ไหนๆอ่ะผมไม่ชอบคาใจอ่ะ เอามาเลย นะเอาดูสักหน่อยหนึ่ง จะได้ จะได้เห็นไป มันลื่นด้วย มันเม็ดใหญ่ไป จับยากเอาเอาเม็ดเล็กๆ ทำแล้วก็คาใจก็ไม่ดี ให้ให้เคลียร์ไปเลย ส่วนที่มันเป็นแดงๆเนี่ยก็มันมีส่วนผสมของ jasper นะ คุณไปศึกษาเอาว่า jasper คืออะไร เอาพอให้เข้าเนื้อในพอได้เห็นข้างใน แต่มันลื่นนะเพราะเคลือบเคลือบเคลือบมาหนามากเลย เคลือบคล้ายๆฟิล์ม ให้มันได้ร่องสักหน่อยหนึ่งมันก็จะเดินได้ คือเคลือบอย่างหนาเลย ผมไม่มีเครื่องมือผ่า จับอย่างนี้เลย มันเคลือบหนามากเนี่ยมันบินมาหน่อยนึง ชัดเลย สีต่างกันชัดเจนเลย นี่พอ พอมัน มันไม่ใช่ ชั้นเคลือบแล้วมันก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง เดี๋ยวผม ทุบมันเลย เอาอย่างนี้เลย มันเป็นหิน เนี่ย มันเป็นรอยเคลือบ รอยเคลือบ เคลือบหนาเลย แล้ว ด้านในรอยเคลือบเข้าไปเป็น เป็นหิน แต่ไม่ใช่สีนี้ คือถ้ามันเป็นของแท้มันต้องผ่าลงไปออกผ่าครึ่งออกมามันก็จะเป็นสีนี้ทรงนี้อยู่ สีนี้มันอยู่ตรงนี้ด้านในมันก็จะมีสีออกส้มๆแดงๆอยู่ตรงนี้อยู่เหมือนเดิม แต่นี่มันไม่ใช่นี่แค่เจาะลึกเข้าไปน้อยเดียวเนี่ยมันก็เปลี่ยนสีแล้ว เนี่ยเห็นไหมมันเปลี่ยนสีแล้ว ก็คือย้อมสีแล้วก็เคลือบ ด้วยสีที่เป็นสีเคลือบเงาเคลือบมันเป็นฟิล์ม เคลือบอีกชั้นหนึ่ง เห็นไหม เพราะนั้น สรุปแนะนำอีกครั้งว่าถ้าซื้อ หินเพื่อการสะสมอย่าซื้อที่มันเคลือบอย่าซื้อแบบที่มันแต่งให้ซื้อแบบเป็นก้อนดิบๆอย่างนี้ โอกาสที่จะเป็นของแท้มีสูงกว่า อย่างนี้นะ แล้วราคาก็แพงกว่าอย่างนี้ด้วย อันนี้เคลือบอย่างดีแต่ถูกกว่า เพราะข้างในมันไม่ใช่ของแท้ไง อันนี้ไม่ต้องเขาไม่เคลือบไม่ทำอะไรทั้งนั้นมีเศษดินเศษอะไรที่ มีร่องรอยธรรมชาติ นี่เป็นอีกร้านหนึ่งซื้อมาใส่กันดู ก้อนนี้ผมซื้อมา เท่าไหร่ร้อยห้าสิบ ใช่ไหมใช่ร้อยห้าสิบบวกบวกก้อนนี้ด้วยมีสองก้อนอพาไท ก็ถือว่าสมเหตุสมผลก็ประมาณนี้แหละ เพราะว่ามันยังไม่เจียไง แต่ถ้าเอาไปเจียปรุงแต่งเป็นหัวพลอยหัวแหวนหัวจี้อะไรเงี้ย ก็จะได้ ราคาขึ้นอยู่กับเราเอาไปขึ้นเรือน เรือนเงินเก้าสองห้าหรือ ทอง สิบ เค สิบสี่ เค สิบแปด เค ก็แล้วแต่ มูลค่าก็อยู่กับเรือน แล้วก็อยู่กับ สีอยู่กับลายที่เราจะเลือกเอาด้วยอันนั้นแต่ผมไม่ ไม่มีปัญญาไปทำอย่างนั้นหรอก เราซื้อมาเพื่อสะสมแล้วก็ท่านที่เข้ามาดูก็จะคิดว่าผมรับซื้อหินไม่ใช่นะผมแค่เป็นคนชอบสะสมหินให้มันมีอย่างละนิดอย่างละหน่อยอย่างละนิด หินแล้วก็พลอย ที่เป็นพลอยดิบอย่างเงี้ย ไม่สนหน้าตาว่าสวยไม่สวยเอาเอาแค่ให้รู้ ว่า ชนิดนี้เป็นยังไง เป็นแบบไหน เอาเก็บเอาไว้ใส่กล่องเอาไว้ให้ลูกให้หลานรุ่นหลังได้ดู ว่าแต่ละชนิดมันเป็นอย่างไรแค่นั้นเองอันนั้นคือหัวใจหลักของการ สะสมของผมไม่ได้สะสมเพื่อที่จะนำไปขายนำไปแปรรูปนำไปต่อยอดต่อไม่ใช่ อันนั้นก็เป็นหน้าที่ของผู้ผลิตของเขาไปเพราะฉะนั้นผมเลยซื้อแบบที่ดิบๆอย่างเงี้ย เป็นหลัก แบบนี้ไม่ค่อยซื้อ แบบเคลือบมาถ้าซื้อแล้วก็อย่างที่บอกอย่างที่ทำให้เห็นตะกี้ก็คือ ปลอม คือข้างในเป็นหินไหมใช่หินแต่ไม่ใช่หินชนิดนี้คือหินชนิดนี้คือยูนาไค แต่ข้างในไม่ใช่ยูนาไคแต่สีมันยูนาไคคือแต่งให้มันเป็นยูนาไค เหมือนกับ turquoise turquoise มันจะมีสีฟ้าแล้วก็มีลาย matrix ลาย matrix ของมันเนี่ย มันจะเป็นสีดำๆแตกร้าวผ่านอย่างเงี้ยถ้าเราผ่าเข้าไปมันก็จะเป็นอย่างนั้นเหมือนเดิม อันนั้นคือของแท้และน้ำหนักจะได้อันนี้จะน้ำหนักไม่ได้ แล้วก็ราคาถูก อันนี้ก็คือข้อสรุปว่า ซื้อของออนไลน์ มีทั้งจริงมีทั้งปลอมเพราะนั้นถ้าเราจะซื้อมาเพื่อที่จะสะสมให้เน้นแบบนี้ อย่าเน้นแบบนี้ หรือ แบบนี้ แปรรูปไปแล้ว ก็ให้เลือกร้านที่มันมีคน เข้าไปรีวิวเยอะๆมีปริมาณพอสมควรด้วย สำคัญที่สุดแล้วก็ เราจะได้ไม่ไม่พลาดนะแล้วก็อย่าซื้อเกินห้าร้อยถ้าเกินห้าร้อยก็คือ จะเจ็บตัวเป็นส่วนใหญ่ ถ้าซื้อหลักประมาณนี้ ก็โอเคนะ ร้อยห้าสิบ อาพาไทยนะผมคิดว่า คุ้มอยู่นะ ก้อนใหญ่เลยแหละ สีก็สวยอยู่ ถ้าเอาไปเจียก็จะได้แหวนสวยๆจี้สวยๆแต่ไม่เจียไม่คุ้มค่าเจีย ไม่คุ้มค่าเจียซื้อมาร้อยห้าสิบค่าเจีย เป็นพัน <laughs> ไม่ไม่ไหว ไม่ไม่คุ้ม เก็บเอาไว้ให้ลูกให้หลานดู ก็ประมาณนี้